นักร้องสาวมหัศจรรย์ Tata Young เปิดใจไม่ทราบเรื่องฤกษ์หมั้นกับหนุ่มเปรมหลังมีข่าวแพร่ออกมา
Will discover extraordinary abilities. Fly. Their destiny, saving the world. It's my turn to be somebody now, Nick. The power to move like normal human beings, forcing them to speak in strange alien tongues.
แฟน ๆ ของ Heroes Drama Series ยอดฮิตและ American Idol Reality ซีซั่นล่าสุดจากฝั่งอเมริกา ไม่ต้องไปดิ้นรนหาดูที่ไหนแล้ว True Visions ช่อง Star World คว้ามาเสิร์ฟให้ถึงบ้านเลยค่ะพี่ปอ แล้วเขาก็เพิ่งเปิดตัวไปอย่างอลังการเมื่อวานนี้เอง
โอ้โห และนี่เลยครับคุณผู้ชมครับ ไฮไลท์เด็ดสุดของงานต้องเป็นนี่เลยซุปเปอร์สตาร์ Tata Young คุณ ได้รับเลือกให้เป็น Image Girl ของ Star World คนแรกของเอเชียเลยทีเดียวละครับ
ก็ดีใจค่ะที่ได้เป็น Image Girl คนแรกนะคะของ Star World ที่เป็นอยู่ในเอเชียด้วย ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเป็นเป็นเป็น exposure ที่ดีสำหรับตัวเราเองนะคะ ต้องทำอะไรมั่งต้องต้องไปไปที่ฮ่องกงค่ะถ้าได้ไปที่ฮ่องกงไปถ่ายไปถ่ายภาพที่เห็นอยู่ก็คือเป็นภาพที่แบบว่าจะมีพวกเหมือนโฆษณาเปรียบเสมือนโฆษณา มีเพลง Come Rain Come Shine นะคะที่ได้เป็นเพลงเป็นเพลงถือว่าเป็นเพลงโปรโมทเลยของของ Star World ก็ดีใจค่ะที่ได้เลือกเพลงเราด้วย
เจอสาวทาทานะ จะไม่ให้เหยี่ยวข่าวของเราถามข่าวคราวงานหมั้นก็คงจะไม่ได้นะพี่ปอนเนาะเพราะเมื่อวานคุณเปรมเพิ่งออกมาบอกว่าปลายปีนี้หมั้นและปีหน้าแต่งชัวร์
อืม อ่ะพอเราถามสาวทาทาปุ๊บ เธอทำหน้างงครับ แล้วก็บอกว่ายังไม่ได้คุยหรือว่าตกลงกับใครทั้งสิ้น ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่เขาจัดการไปคุณเธอเองเนี่ยไม่อยากพูดอะไรมากครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งข่าวก่อนที่ออกมาประกาศหมั้นเธอก็โดนหาว่าเป็นตัวตั้งตัวตีออกมาแถลงข่าวจนเจ้าตัวก็แอบเสียใจอยู่นิดๆนะ เพราะว่ามีคนคิดไม่ดีกับเธอตลอดเลย
อ๋อ
บอกกลัวไม่เห็น โอ้น่ารักมากขอบคุณมากอ่าพูดถึงเรื่องราวของเพชรไปที่เรียบร้อย
มีมีนิดหน่อย มีตัวเรารู้สึกเสียใจนิดหน่อย เพราะว่ารู้สึกว่าจริง ๆ แล้วค่ะพยายามพยายามมากแล้วกับเรื่องนี้ว่าทาแบบระวังมากแล้วอะเพราะว่าทารู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิง ยังไงก็ตามเราไม่ควรจะพูดเรื่องนี้ มันมันมันจะเสียหายแล้วคุณเปรมพูด คุณเปรมเป็นคนพูดและชี้แจงเรื่องนี้ แต่ว่าก็มีนักข่าวไปตีข่าวเยอะมากเลยว่าทาเป็นคนประกาศอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวทาเองก็ เอาอย่างอย่างนี้ละกันค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะคะ ยังไม่มีอะไรคืบหน้า ถ้ามีอะไรคืบหน้าบอกแน่นอนนะคะ ตอนนี้ทาปล่อยปล่อยให้ผู้ใหญ่เป็นเป็นคนจัดการ ตัวทาก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ตอนนี้ก็เหมือนเหมือนที่ทำอยู่ ตอนนี้ทาต้องไปโปรโมทอัลบั้มเดือนเมษาที่ยุโรปด้วยนะคะ ก็เลยก็เลยยังยังไม่มีความคืบหน้าอะไรมากค่ะ
คงต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่คุยกันก่อนละค่ะ เพราะว่าเมษายนนี้ทาทาเขามีคิวไปทัวร์ยุโรป เธอนี่นะเป็นนักร้องไทยคนแรกที่ได้ไปโชว์ตัวที่นั่นเลยล่ะ
และการไปครั้งนี้นะครับ Sony บี เอ็ม จี ก็ยังเป็นผู้ดูแลสาวทาทาอยู่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็แปลว่าเธอยังไม่ย้ายบ้านไปอยู่ไหนอย่างที่ข่าวออกมาแน่นอนละครับ
แถมเธอก็ยังบอกอีกนะพี่ปอบอกไม่เชื่อก็ดูจากงานนี้ได้
เออ
เพราะพี่ที่โซนี่ก็ยังตามมาดูแล take care เธออยู่เลย
อืม